สวัสดีครับค่ะถุย Channel สกุลเจกับพี่กันกูจะพูดกันตัวแต่ นะครับผม วันนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งวันวันว่างๆของขาถุย Channel นะฮะ ก็ผมเพิ่งตื่นเลยตอนนี้ก็น่าจะเที่ยงกว่านะครับ แล้วพอดีมีน้องโทรมาบอกว่าพี่ปั๊กเสื้อที่ผมส่งไปให้แล้วถึงแล้วนะครับก็คือคนที่ขายของให้ผมนะครับผมจะให้ส่งของมาก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการโดนโกงนะครับผม ว้าไม่รู้จะพูดยังไงดี คือผม ไม่โกงแน่นอนอ่ะผมไม่รู้จะพูดยังไงดีนะ ใครรู้จักผมน่าจะรู้อยู่นะครับ เพราะว่าอาชีพเสื้อวินเทจนี่คืออาชีพที่ผมรักที่สุด มาดูกันว่าของถึงยัง โอ้ฝนจะตกนะเนี่ย ไฟฟ้ามันสว่าง มาดูนะครับ อ่ะเห็นมีอะไรนะเฮ้ยมีของมาส่งจริง ของมาส่งแล้ว นี่อันนึงอันนี้ ของไอ้แมนนะครับ เรามาดูกันว่าเราได้อะไรมา ถุงนี้มูลค่าประมาณ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทนะ มาดูกันครับ แท้ปลอม สภาพดีหรือไม่ดียังไง ถ้าตรงที่คุยกันไว้รอรับเงินครับ 10,000 บาท หัวห่อดีนะเพิ่มถุงซิปล็อกมาให้นะ มาดูกันมาดูกัน การแพ็คของวันนี้ถูกต้องนะครับหนึ่งเลย save เสื้อด้วย save เสื้อของคนที่ซื้อนะครับ เป็นพ่อค้าแบบนี้ถูกต้องนะครับถึงจะเป็นคนเก็บแต่จะขายต่อก็ แพ็คอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ <coughs> มาดูกันครับ ขั้นแรกเลยขอเป็นวง Slayer นะครับป้าย Genesis นะครับ ป้าย Genesis 90 ของแท้ครับตัวนี้ โอ้โหแต่เป็นป้ายนี้นะครับป้ายนี้นะครับคือ 90 ตรงยุคแต่เป็นตะเข็บคู่ครับ ถ้าเป็นป้ายไวโอ๊ตนะครับเดี่ยวบนล่างคู่อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่คนก็ ถามว่าเล่นกันไหมเขาก็เล่นกันนะป้ายเนี่ยแต่ว่าแบบค่อนข้างน้อยนะครับ ราคาอาจจะ drop ลงมาหน่อยนึงนะครับ drop ลงมาประมาณสมมติเสื้อตัวนี้ 9,000 หลบลงมาเหลือ 7,000 อย่างเงี้ยนะครับลูกค้า แต่ถ้าคนที่โดนใจแล้วชอบจริงๆนะครับ 10,000 ก็ไม่ต่อจริงๆครับเสื้อยืดวินเทจ สวยนะทุกคน สวยมากป้ายเจเนซี่เก็บคู่ บนคู่นะครับ ล่างก็คู่อ่ะผมขอเช็คตำหนินะครับการเช็คตำหนิของผมคือ กางเสื้อดูนะครับแล้วไล่มานะครับ โอเคมีรูเลยนะเปิดปุ๊บเจอรูเลย1 2นะครับเพราะว่าราคาคุยกันไว้ 10,000 บาทนะครับ ถ้าตำหนิเยอะจะมีการต่อรองเกิดขึ้นนะครับ มี2รูที่เห็นนะครับมี2รู มี2รูที่เห็นนะครับ3รูแล้วครับรูที่3โผล่มาเป็นรูมดนะครับ รูมดสำหรับเสื้อยืดวินเทจคือผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะเสื้อยืดวินเทจ20 กว่าปีอะทุกคนคือแม่งมันต้องมีรูบ้างแหละ นะครับ ถ้าตัวไหนที่ไม่มีรูก็คือสภาพเขาจะใหม่นะครับราคาก็จะสูงขึ้นนะทุกคน ผมเช็คเรียบร้อยนะครับก็มี3รูมดนะครับ3รูมด แล้วก็ด้ายรันนะครับทุกคน ที่ผมเห็นด้ายรันคืออะไร ด้ายรันเป็นแบบนี้ครับมันจะมองชัดไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูเต็มๆนะ นี่ครับคนที่เล่นเสื้อจะรู้จักคำว่าด้ายรันบางคนอาจจะเพิ่งเล่น อาจจะไม่รู้จักคืออะไรด้ายรันก็ไม่ยอมมองไม่ได้ดูเลย แล้วเวลาไปขายคืนบอกคนที่ซื้อไปบอกด้ายรันเราก็ไม่รู้ว่าด้ายรันคืออะไรนี่นะครับด้ายรันคืออันนี้ครับ ด้ายมันจะหลุดออกนะครับนี่ด้ายมันจะหลุดออกนะครับหลุดออกจากตัวเสื้อนะครับผมต้องเช็คด้ายรันเพิ่มเพราะว่าผมเจอด้ายรันหนึ่งรูให้หนึ่งรันนะครับ มีที่เดียวรันนะ นั่นมันมีที่เดียวครับถือว่าไม่เยอะนะฮะ ถือว่าไม่เยอะนะทุกคน ให้ดูใกล้ๆนี่ครับด้ายรันด้ายมันจะหายไป นะครับบางคนไปขายอะไรคือด้ายรันพี่สภาพก็ดีผมซื้อตามที่เขา detail คือ ด้ายรันเนี่ยทำให้คุณสามารถลดราคาได้ประมาณ500 บาทนะ จริงๆ500 บาทนี่เยอะนะครับ แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวผมไปดู detail อีกทีนึงว่าน้องเขา detail ว่าไงแต่ผมไม่ซีนะครับผมไม่ค่อยซีเรียสอะไร คือสกรีนดีอะไรดีคือตัวนี้ผมให้ผ่านนะครับอาจจะมีต่อรองราคาลงมานะครับจาก 10,000 บาทนะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเคนะต่อไปดูคิดนะครับไซส์อะไรโอเคหมดนะทุกคน ต่อไปคิดตัวนี้ป้ายสวยครับ ป้ายออสปอร์ตนะฮะโอ้โหสภาพดีนะ เฮ้ยหลังทัวร์ด้วย3แถว นี่ หลังทัวร์3แถวครับทุกคนอ่ะคลิปนี้ก็เป็นที่นิยมนะพี่อยู่บอยทีเจก็ยังใส่เลยวงคิด นะเป็นเสื้อที่สวยผมขออนุญาตดู detail เลยนะครับ detail มีอะไรไหม มีขาดข้างรูไหม ไม่มีขาดข้างรูครับทุกคน ไม่มีเลย ตัวนี้ผ่านเลยอะ ทุกคนตัวนี้ผ่านเลยอะครับตัวนี้ไม่มีรูเลยอะครับทุกคน สวยมากเป็น Thunder ด้วยแต่ว่า ก็ไม่แพงถึง 5,000 อะไรอย่างนี้ไม่ถึงนะครับก็ คือร้านเรานะจะเป็นการประมูลนะครับคือลูกค้าสามารถใส่ราคาด้วยตัวเองได้ปิดเท่าไหร่ปิดเท่านั้นนะครับ อยากรู้ว่าที่ไหนผมขึ้นให้ครับปุ้ง Plugpredator Store นะครับตามมาได้ครับทุกคนในแฟนเพจ Facebook นะครับ Plugpredator Store นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่สวยมาก ตัวนี้ผมอยากได้นะถ้าผมขายอ๋อตะเข็บคู่ตะเข็บเดี่ยวด้วยฮะ ป้ายออสปอร์ตบางตัวเป็นเข็บคู่แล้วตัวนี้เป็นเข็บเดี่ยวนะครับถือว่าโอเคเลยเดี่ยวบนล่างนะครับเดี่ยวบนล่างคืออะไรอันนี้เดี่ยวบ่าต่างหากนะ นี่ครับเดี่ยวบนเป็นอย่างนี้ตะเข็บเดี่ยวบนก็คือมันจะบ่งบอกเลยว่านี่คือยุค 90 ครับทุกคนเนี่ยเดี่ยวบน แล้วก็ นี่เดี่ยวล่างนะครับ เลยเรียกว่าเดี่ยวบนล่างเดี่ยวนะครับแต่ถ้าเข็บบนคู่ บนคู่เป็นยังไงบนคู่ก็คือข้างบนเนี่ยชายแขนเนี่ยคือตะเข็บคู่ ล่างคู่ ชายล่างก็คือตะเข็บคู่นะครับแค่นั้นดูง่ายๆเสื้อยืดแล้วก็สกรีนนะครับ ถ้าสกรีนแท้ปลอมเนี่ยต้องศึกษาก่อนนะไม่ใช่จะเข้ามาเล่นนะปุ๊บเข้ามาเล่นเลยเพราะของปลอมอาจจะมีเยอะนะครับส่วนใหญ่ของปลอมจะเป็นลายที่นิยมนะครับพวก Heart Shape Box อะไร ACDC Metallica OVP ส่วนใหญ่เป็น OVP จะของปลอมจะเยอะมากถ้าทำแบบนี้ขาย200ของปลอมใช่ป่ะแต่ว่าบางคนแม่งหัวหมอซื้อ200ขาย500อย่างเงี้ยขาย1,000อย่างเงี้ยก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ต้องบอกลูกค้านะครับการขายของไม่ใช่คุณเอาของปลอมมาขายบอก ขายแล้วบอกว่าราคาหลุด 1,000 บาทเขารับมาแล้วเขาไม่รู้ว่าของปลอมนี้ไม่ได้นะครับ นะซื้อขายของนะครับต้องมีสัจจะจำไว้นะครับ ถึงจะมีคนดูและมีคนซื้อครับก็วันนี้ไปไหนต่อทำอะไรต่อรอดูครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งดิเราดูอะไรผมจะบอกว่า นี่นะครับ นี่นะครับคุณธเนศครับรอรับเงินเลยครับ นะรอรับเงินเลยครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับทาง IG นะครับสามารถติดต่อผมได้ใน IG แฟนเพจแล้วก็ Facebook ผมนะเดี๋ยวผมขึ้นให้หมดเลยตึกตึกตึกนะครับ3อย่างนี้ติดต่อมาได้นะครับก็ผมไปทำอะไรต่อ รอดูครับแต่ตอนนี้ไปจ่ายตังค์ให้เขาก่อน Let's go หลังจากรีวิวจากที่ว่า เราซื้อเสื้อไปแล้วรีวิวไปนะครับ ผมก็รดต้นไม้ต่อนะครับ รดต้นไม้ชิวๆฮะพี่น้องๆ ผมฉี่อยู่เลยอะครับทุกคน นะครับ แล้วก็ต้องรดแบบพิสดารครับเพราะว่าไม่ถึงครับ เมื่อสักครู่ครับหลังจากรดน้ำต้นไม้เสร็จ ของมาส่งอีกแล้วฮะ มาดูกันว่าคืออะไร แกะเลย เฮีย เดฟหน้าเด็กพี่แจ๊สใส่ลายนี้ครับ ผมแกะให้ดูนะ ตัวนี้ผมซื้อเองเลยผมจำได้ผมเป็นคนซื้อมา ผมซื้อมา10,000 กว่านะ ป้ายใจแอนทีเจ โอ้โหอกใหญ่อกใหญ่มาก นี่ตัวนี้ผมซื้อมา ตัวนี้ผมซื้อมา11,000 บาทนะครับ 11,000 บาท ผมว่าจะเอามาขายสัก12,500กำไร1,500 1,500 1,100ครับทุกคน นะครับก็ ประมาณนี้ได้มาอีกตัวหนึ่งละเดฟ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ซื้อเดฟเลยนะครับนี่ครับเมื่อสักครู่เลยฮะ ของถึงอีกชิ้นนึงครับและนี่คือชิ้นใหญ่มากทุกคน นี่เขาเพิ่งมาส่งให้ผมเลยนะ ฮะ มารีวิวกันเลยครับ ของจากภาคใต้นะฮะ เป็นภาษาอังกฤษด้วยอะ พยาไทยอะไรไม่รู้อันนี้ส่งแบบ DHL อันนี้ส่งอุ้ยอันนี้แพ็คเขาแพ็คมา ผมซื้อมาเยอะนะครับเป็นราคาไม่สูงนะครับแต่หมดนี่ก็เกือบหมื่นนะครับ สำหรับคนที่แบบว่าผมซื้อมาสำหรับคนงบน้อยอะทุกคน มาดูกันเลย อันนี้คือชอบส่วนตัวครับปืน My Hero Academia ครับหนึ่งตัวตัวนี้ขายกันประมาณ500 บาทถึง3 ถึง 600อ่ะ500 บาท600 บาท แล้วต่อไปครับวง Megadeth ฮะ เห็นไหม วง Megadeth ตัวนี้ก็มี600 ถึง 700 บาท ผมก็เอามาต่อไปครับวง Guns N' Roses ปี 2000 ตัวนี้เป็นพันเลยนะ ตัวนี้ผมเปิดประมาณ 1,500 แล้วกัน เปิดพันกว่าบาทอะพันกว่าบาทต่อไปก็เป็นโอ้ตัวนี้ใหม่คลิปแล้วตัวนี้เป็น Megadeth ครับ13สวยนะ Los Angeles แล้วก็ มี90มาตัวหนึ่งครับนี่ เป็นตลกนะครับอันนี้เป็นตัวตลกนะครับหนังนะเรื่องอะไรผมก็ไม่รู้ เนี่ยต่อปี1992ผมไม่ได้เซียนหนังนะครับ แต่ผมก็ซื้อมาเพราะว่าตัวนี้มันสวยดี ผมเลยซื้อมาครับ น่าจะมีกำไรครับน่าจะมีกำไร ต่อไปครับ Biggie แรปเปอร์ยิ่งเป็นตัว 90นี่ยิ่งแพงนะ ต่อไปครับก็อดซิลล่าครับ โอ้ตัวนี้แม่งเด็ดมากเลยอะถ้าผมขายนะผมขาย500อะ500 บาท ก็อดซิลล่า ต่อไปครับ Biggie ต่อไปครับ จะหมดแล้วนะทุกคน นี่ครับ My Hero Academia อีกแล้ว ผมชอบอนิเมะมากเลยทุกคนแล้วก็ Foreigner นะครับ Foreigner สวยดี ผมไม่รู้คืออะไรนะมันสวยอะ ปิดท้ายสุดท้ายครับ กำลังดังมาก The Weeknd ครับ สวยมาก The Weeknd ก็ทั้งหมดจะมีเท่านี้ครับวันนี้ ก็วันนี้ขากถุย Channel ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ